สวัสดีครับผมสวัสดี FC ช่องอึดเวียก Channel ครับมื้อนี้ก็มาเปิดราคาควายอีกนะครับผม อีกของหนึ่งบ้านนาสมใจนะครับตำบลเก่ากอยอำเภอ นากลางบ่แม่
ค่ะนะคะ
นากลางจังหวัดหนองบัวลำภูครับ อยู่คอกของแม่บัวพันธ์สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่บัวพันธ์นะครับมีจักตัวอยากโคมแม่มื้อนี้
<laughs> มื้อนี้เมียมีอยู่สองคอมค่ะ
สองโคม
สองคอมกับควายแม่ทองอยู่แม่หนึ่งค่ะ
กับควายแม่ทอง
ค่ะ
ที่เปิดราคาสองโคมเนาะ
ค่ะส่วนราคาสองโคม
ครับผมเอาโคมไหนก่อนแม่
เอาโคมแม่ลูกที่เดินไปนะคะ
แม่ลูกที่ดีเดินไปเนาะเดี๋ยวยางนํไป
ค่ะ
<coughs> เดี๋ยวบอกลักษณะ ข้อดีนะครับของแม่นั่นเป็นยังไงแม่ก่อนที่ฮอดเพิ่นนี่
นี่ค่ะ
แต่แม่เลี้ยงมานี่
ที่แม่เลี้ยงมากับหูก็ดีอยู่ค่ะแม่ข้าหมุนคือเพิ่น
ซื้อคำหมุนนะครับ
ค่ะแม่ข้าหมุนไอ้หนูดีก็ลูกก็หนูดีค่ะ
แม่คำหมุนกับลูกสาววะแม่
ค่ะลูกสาวค่ะ
ลูกสาวซื้อหนูดีนะครับ
ค่ะ
สินอนน้ำก่อนบ่เนาะ
โอ้ยอย่าฝ่านอนแม่ไทยสวยๆเนี่ย <laughs> อย่าฝ่านอนนะลูก
<laughs>
อย่า
แม่คำหมุนกับลูกหนูดี เป็นควายเสื้อสายมาจากไหนแม่
อันนี้มันควายแบบบ้านๆนี่แหละค่ะบ่มีเชื้อสายดอก
ควายบ้านๆเฮานี่เนาะ
ค่ะควายบ้านๆคือควายน้ำบ้านเฮานี่แหละค่ะแต่ว่าหางดีตัวดี
ครับผม
หน้าตาดี
ลักษณะเด่นของเพิ่นคือหางดีโตดี
ค่ะตัวดีหน้าตาดี
หน้าตาดี
ค่ะ
ความสูงอยู่หลายปานใดครับ
ประมาณ137ค่ะ
ประมาณ137นะครับ
ค่ะ
ลักษณะเด่นของเพิ่นกับ ตาแต้มนะครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำค่ะ
ตาแต้มแก้มจ้ำครับมีอ่องข้อสองอ่องนะครับ
ค่ะอย่าค่ะลูกอย่าย่านไหมลูกไหมลูก
ขวัญเป็นยังไงแม่
ขวัญ
ครับ
ก็ดีค่ะ
ขวัญเพิ่นดี
ขวัญนะขวัญคิ้วดีค่ะแต้ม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 ดีค่ะ
มีขวัญคิ้ว นะครับ
ค่ะ
แต่ผมสิบ่ย่างเข้าไปใกล้นะครับเพิ่นสิตื่นนะครับเพิ่นสิอยากย้านนะ
ค่ะ เขาก็ได้เพิ่น ควายมาใหม่ยังบ่เลยควายยังบ่ถึงเดือนอันนี้บ่ถึงเดือนจักโต
ครับ
แต่ส่วนนั้นแม่เลี้ยงโดน
ก็เลี้ยง ครับ ขาเพิ่นเป็นจั่งใดครับถุงเท้าขาว
ดีค่ะขาก็ดีค่ะเท้าขาว
รองขาว
แต่ว่าในท้องไม่ได้รับประกันนะค่ะคำว่าท้องหรือบ่ท้องเพราะว่าเขาเจะออกมาเขาก็ไม่ได้รับประกันท้องกันไง
อ๋อ
ค่ะ
ยังบ่ได้รับประกันท้องนะครับ
ค่ะนั่นมันนั้นรับประกันท้อง
ว่าเป็นไว้หลายปานใดครับแม่นี่
เอาอยากได้12,500ค่ะเปิด 12,500แต่ต่อได้ค่ะ
12,500นะครับ 125,000นะครับ
ค่ะ
ราคาต่อรองได้อีก
ต่อรองได้ค่ะ
ลูกเพิ่นจักเดือนแล้วแม่
ลูกตัวนั้นบ่ค่ะจะประมาณที่บ่ได้ใกล้ๆจะขวบปีแล้วบ่ค่ะเพราะว่าเขาก็
ปีไปครับ ขวบใกล้ขวบปีเนาะ
ประมาณใกล้ขวบปีแล้วล่ะค่ะเพราะว่าลูกแกกันใหญ่เติบ
ครับ 9 เดือน10 เดือนเนี่ย
ประมาณ8-9 เดือนนี่แหละค่ะ
ครับผม
แต่ว่าในท้องเขาก็บ่รู้ว่าท้องบ่ท้องบ่ทันได้เศร้า
อืม ครับผม
<laughs> ค่ะบ่ได้รับประกันท้อง
แม่ หยังครับแม่คำหมุน
แม่ค้ำหมุนกับน้องหนูดีค่ะ
คำหมุนกับน้องหนูดีนะครับ 125,000ครับ
ค่ะ ค่ะ
โคมไหนอีกครับที่นี่
นี่ค่ะแม่เขากำกับน้องอัน หนูดำ
แม่เขากำกับน้องหนูดำ
ค่ะ
ลูกเพิ่นไปทางไหนครับ
พุ่นค่ะหนูดำ อยู่ในป่าหญ้าพุ่นน่ะ
อยู่พุ่นอ่ะ เอาเบิ่งแม่ก่อนก็ได้ครับ
อันนี้เขากำค่ะ อันนี้ก็บ่รู้คือกันว่าเขาเสื้อชาติเขาอีสอด
ให้แม่คำหมุน
ลูกสอดนั่นมันล่ะค่ะนี่ว่าสอดอีหยังของเขาเนี่ย <laughs> ติดหม้อลาหรือเปล่า
มูลาบ่เพิ่นวางซั่นบ่แม่
แต่จังว่าขานมาไทยกับว่าแม่นพระว่าอย่าออกดำไหมคะ
อืม ลักษณะเด่นและหรือข้อดีของเพิ่นเป็นจั่งใดแม่
ค่ะ แต่ดีค่ะเลี้ยงง่ายอันนี้ง่ายกินยาดีค่ะ
กินหญ้าดีท้องเที่ยวใดแล้วนี่
ค่ะ อันนี้ท้องก็เป็นท้องที่สี่แล้วค่ะ
ท้องที่สี่ในท้อง
ค่ะท้องค่ะเฮาผสมแบบเขายิ่งง่ายไว้ค่ะ
สมหญิงใหญ่
ค่ะ
ไปโค้มโตมาบ่ครับ
ค่ะ ไอหลอดค่ะหลอดทับน้ำเชื่อแต่เขามีใบค่ะในท้อง
หลอ ดน้ำเชื้อมีใบนะครับ
ค่ะ
เป็นนะ
ฮัลโหลเดี๋ยวนะคะ
ครับ
ฮัลโหลค่ะ ไอ้นุ้ยไอ้นุ้ยก็ยัง
แม่หยังก็ครับ
แม่เขากำค่ะ
แม่เขากำกับลูก
ค่ะ หมูดำค่ะ
หนูดำ เพิ่นบ่ได้อาบน้ำเด้อครับนี่
ค่ะบ่ได้อาบน้ำค่ะคนละลูกอยู่ในป่าหญ้า
ท้องที่สี่ เพิ่นให้ลูกเป็นจั่งใดแหน่แม่
ให้ดีค่ะ
แม่นี่เลี้ยงโดนไป
ค่ะแม่นี่เลี้ยงกับประมาณจะได้ปีกว่าๆนะคะ
ปีกว่าแล้วนะครับ
ค่ะ เขาจะว่าท้องที่สี่ ก็เขามาทับยิงใหญ่ไว้นี่ละกัน
ครับ ตัดกิ่งใหญ่ไว้นะครับ
ค่ะ
เอาพอเลือดดีครับ
ค่ะ
เท่าใดครับแม่เขากำกับลูกหนูดีนะครับ
แม่เขากำเปิดไว้14,500ค่ะต่อได้ค่ะ
14,500นะครับ ต่อรองราคาได้
อันนี้38ค่ะความสูงของแก
ความสูง138เนาะ
38บวกค่ะ
ครับ
สวยๆนะลูก
ครับ
เขากำ หน้าตาดีอ้างดีค่ะ
เพิ่นบ่ได้อาบน้ำซื่อๆเด้อครับ
แต่บ่ได้อาบน้ำ
<laughs>
<laughs> บ่รู้ว่าสิได้ไล่เด้ ออกมาหัวก็มาเจียกตุ่ม
เอาเดี๋ยวแม่พาไปเบิ่งลูกนะครับที่นี่
ค่ะ เหลือแม่คุณซับ
เดี๋ยวแม่คุณทรัพย์เพิ่นมีหลายตัวนะครับมาเบิ่งเอา
ค่ะ
อยู่คอก หญ้าบ่อึดครับ
ค่ะมีหญ้าค่ะแต่ว่าแต่ว่าบ่ได้ว่าในตัดหญ้าเพราะว่าตอนแรงตอนหัวต้องหญ้าเขาค่าเฮ็ดเวียกอย่างอื่น
<laughs> ครับ สวนหญ้าพร้อมตัวนี้
หญ้า4 ไร่ค่ะ
4 ไร่ ที่ปลูกมีหญ้าหยังแหน่แม่
ก็มีในเปียกกับหญ้าหวานค่ะ
เนเปียกับหญ้าหวาน
ค่ะเพราะว่าหญ้าหวานก็เตรียมแปลงลงแล้วทั้งนั้น หนูดำ หนูดำ เนี่ย ออกข้อละพันเร็วๆออกข้อละพันเร็วๆ
<chuckles>
ว่าโนค่ะ
โอ้ ย่างมาหาเลย
สาวนั้นเป็นพยานกล้องดอก
<chuckles>
พี่ดาอย่าป้าไปลูกนี่ค่ะหนู
นี่ครับหนูดำเนาะ
ค่ะสาวหนูดำหน่อยเนี่ย
ครับ จักเดือนนี่แม่
สิประมาณสิ3 เดือนนี่แหละค่ะ
3 เดือน พ่อพันธุ์มาจั่งใดครับ
อันนี้พ่อพันธุ์นี่ ทับแบบทับน้ำบ้านของลูกเสียเอนี่ไหมคะ
อ๋อไอ้คอกของเสี่ยเอบ้านนาสมใจเนาะ
แม่น แม่นค่ะ
ชื่อบักโชคบ่ฮึควายเพิ่นน่ะ
แม่นค่ะ
ตัวใหญ่
ค่ะ
ครับควายตัวใหญ่เลย
พ่อเจ้าโชค
ครับ
แต่มันสอดออกมาทางแม่หลาย
ครับ
อยากดำขึ้นแม่
<chuckles> เอาแม่ขาวก่ำกับน้องหนูดำเนาะ 145,000
ค่ะน้องหนูดำค่ะ แม่พุ่นทราบค่ะท้อง
เดี๋ยวเบอร์โทรแม่เพิ่นจำบ่ได้ผมสิเอาใส่ในคลิป
084
จำได้แล้วบ่ 084 ครับ
9544
9544
120
120 ครับ
ว่ามันเบอร์แม่ได้เบอร์น้องสาวอีกคนกำลังสิมา
เบอร์น้องสาว
ค่ะ
เขาจะให้ผู้นั้น
ค่ะเบอร์นั้นเขาเคลียร์
รับสายให้
ค่ะ เพราะว่าเขาสิส่งไลน์ส่งเฟซส่งควายจังสิให้ได้ไหมคะ เวลาเขาถ่ายรูปถ่ายหยังสิได้เบิ่ง
เวลาอันถ้าอยาก
เรียนหางเรียนหยังกัน
ติดต่ อเบิ่งนะครับ
ค่ะเบิ่งหางเบิ่งโตเวลาเขาสิถ่ายกัน
ติดต่อเบิ่งโดยตรงนะครับ
เพราะว่าแม่น่ะส่งมาเก่งโทรศัพท์แม่มันหน้าแตก
ครับ <chuckles>
เฮ้ย เดี๋ยวแม่พุ่นซับอีกตัวหนึงค่ะ นั่นพุ่นซับ ท้องประมาณ8-9
แล้ว
เดือนนี่แหละค่ะ
นี่บ่แม่
ค่ะเปิด 8,000ค่ะตัวนี้
ต้นน่ะ เท่าใดเกาะ
เปิด8,000ค่ะโอ้8,000วะ
<chuckles> 80เนาะ
ค่ะ80ต่อได้ค่ะนิดหน่อย
80,000ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับ
อะไรคะ
ความสูงเพิ่นหลายปานใดนี่
ความสูงกับประมาณ35 36นี่แหละค่ะ
ประมาณ135 36
ค่ะแม่พูดทราบค่ะ
นี่สงสัย
เปิด80,000
สถานะท้อง
ห้องจะได้9 8 เดือนกว่าๆจะได้เก้าว่าหัวกลับไปไหมค่ะหมอมาเช่าเจ้าเบิง
หมอมาเซาเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ข้อดีข้อเด่นของเพิ่นเป็นจั่งใดแม่ตัวนี้
จะเลี้ยงง่ายค่ะ
แม่นี่เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายกินยาเก่ง
อุดมทัศนีควายไทยเพิ่นมีบ่
ค่ะ
ตาแต้มบ่
พอพันธุ์เฮากระเซิงอยู่นี่แหละค่ะนี่ละน้ำ บ้านเฮานี่ละค่อย เอนี่ละ
ควายพออีเนาะ
ค่ะ
ตาแต้มแก้มจ้ำบ่แม่ตัวนี้
ค่ะ
ครับ เชือกพันเขาแล้ว นะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องก้อนะครับ ถุงเท้าขาว กำไลขาหลัง ขวัญเป็นยังไงนะแม่
วันดีค่ะ
เพื่อนมีขวัญอย่างเนี้ย
วันดีตัวดี
มีขวัญอย่างแน่นี่
นะ
มีขวัญมองไหนเนี่ย
ตรงทาง จากหลังค่ะ
คู่หลังเนาะ
ค่ะ
คู่หลังคู่หน้า
คู่หลังคู่หน้า
นะครับ
ค่ะ
เป็นวางขวัญหาเงินหาค่ำเนาะ
ค่ะขวัญหาเงินหาค่ำ
แย่งกับเบียร์กัน
โอ้ ตายได้บ่ลูก
โอ้
เก่งมากเลย
มาดมไก่
อืม
เอา80,000ครับผม
ค่ะห้อง80,000ได้ค่ะ
ราคาต่อรองได้
แต่พ่อกับน้ำบานเท่านี้แหละค่ะ
จะมีอีก
อีกคอกหนึง
อยู่ขอกอยู่บ้าน
พุทธกระสูค่ะ
กุดกระสูเนาะเดี๋ยว
ค่ะ
จะไปต่อคลิปนะครับ
ค่ะ
อยู่พุ่น เบิร์ดเท่านี้เนาะแม่มื้อนี้
ค่ะค่ะอยู่นี่เท่านี้ค่ะ
อยู่นี่เบิร์ดเท่านี้
ค่ะต่อคลิปที่พุทธกระสู
ครับ อันนี้ราคาแบ่งปันครับ
ค่ะราคาแบ่งปันกันเลี้ยงค่ะ
ครับ ท้องแรกเนาะแม่เนาะ
อันนี้ท้องที่สองค่ะ
ท้องสองบ่
ค่ะท้องสองค่ะ ตัวแรกมันเป็นตัวผู้ค่ะ
ท้องแรกตัวผู้
ค่ะ ตัวนี้อาจจะเป็นตัวเมียก็ได้ค่ะ
<laughs> ให้ไปรุ่นเอา
อาจจะได้รุ่นค่ะเพราะได้รุ่นอยู่ค่ะ
ครับ
ลูกเขาดีลูกเขาสวยตัวนี้เหลืองหุยงาม หน้าแต้มแจ้มแจ้มตัวเธอคล้ายไงตัวใหญ่ตัวนั้น ลูกเจ้าโชคนั่นแหละ
เอาอีกแล้ว
อุ้ยหวายเลยเนาะลูก
เอาดู
เก่งมากเก่งมาก
ครับ
เก่ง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 
โอเคครับผม เดี๋ยวไปต่อ
ค่ะ
บ้านกุดกระสูครับ ครับผมเฮากับมาเดินทางมาถึงนะครับบ้านกุดกระสู ครับ แม่หยังครับนี่คุณยาย
แม่คุณ
แม่คูณเนาะ
จ้า
เป็นควายมีสายมีเสื้อมาจากไหนบ่
โอ้ยมาแต่ทางกาฬสินธุ์แม่ก็บ่รู้คือกันบ่ได้ถามเพิ่น
ควายทางกาฬสินธุ์เลี้ยงไว้โดนปานใดแล้วครับ
เอ้าจักเดือนละ3 เดือนกว่าบ่
อืม
ก็ฮู้ฮู้ได้กล้วยแม่นี่ขนาดเขามันหลุดนี่เขามันหลุดออกนี่เอาเสียบเอาเลย
อืม
มีแต่เสียบ
เข้ารถ
นั่นบ่ได้ให้คนมาเฮ็ดให้เด้เอาจับแง่เอง
ครับ
เพิ่นฮู้ครับลูกสาวหลาน คุณได้คุณ
แม่คูณนะครับ
เอ้ยแม่คุณเอ้ย
ความสูงหลายปานใดยายได้วัดไว้บ่
โอ้ยแม่บ่ได้วัด วัดก็วัด
สิประมาณเท่าใดครับ
ประมาณเท่าใด
ประมาณยายสูงเท่าใดนี่
37
ยายสูงเท่าใด
ห่วยร้อยเท่าใดล่ะโอ้ยในผู้เฒ่าเนาะก็จื้อบ่ได้
37 38บ่ จากต้นด่วน
ประมาณนี้ครับประมาณ
ค่ะประมาณนี้แหละค่ะ
ครับ
ว่ามัน37 38อยู่
ประมาณนี้แหละค่ะอาจารย์
ควายตัวใหญ่เติบนะครับ
แต่ว่าหัวนะคะกับย่ายก็จะประมาณนี้
เดี๋ยวผมถ่ายรอบๆตัวให้เบิ่ง
จ้า
นี่ลูกเพิ่นเนาะ
จ้า
ผู้หรือแม่ครับนี่
อันแม่ค่ะลูกแม่
แม่ค่ะ
ลูกแม่จักเดือนแล้วครับ
อัน3 เดือนกว่า
3 เดือน
นางสาวสายฝน คุณมาน้ำสายฝน เออจะอาบน้ำได้หนิคุณย่างหาสายยางแล้ว <laughs> อาบจังได้ดูแต่ลูกอาบมาวันหัน
เอาหางก็
หางก็สวยเล็บสวย
ครับ ยาวลามดีครับ
โอ้ยลามดีกินยาดีปันยัง
คางดี
หูปันยัง37 38นี่ก็คิดว่าสิได้อยู่
ครับความสูงสิอยู่ประมาณนี้
ประมาณนี้นะ
ครับ
ตัวนั้นสูงก็ตัวนี้
แม่ที่สองบ่
จ้ะ
แม่นี่สิ ว่าราคาไปหลายปานใด
50 55
เท่าไหร่เกาะ
อัน155,000
โอ้
ตัวได้เบิดมือ
155,000นะครับ
จ้า
ต่อรองได้
ต่อรองได้
เอาหางเพิ่นก็เป็นพวงดีนะครับ
เออพ่วงดี
นมสี่เต้าอยู่เนาะ
จ้าที่เต้าสวยดีพร้อมท้องแล้วเด้อนี่
ฮะ
ท้องแล้วเด้อนี่
ไปท้องอีกแล้วบ่
ท้องทานสองเที่ยท้องอันไอ้พ่อใหญ่เบิ่ม
ลูกขึ้นหน่อยๆอยู่
น้อยๆก็สร้างแล้วสองรอบสองเดี๋ยวดิรอบที่สองมันขึ้นเนาะ
รอบที่สองแล้วมันขึ้นครับ
มันขึ้นกระทับรถตัว
ไปทับพ่อพันธุ์มาจั่งใด
พอพันพอเหมือนหยังก็เบิ่ม
นี่ใบค่ะทำไม่หลอกค่ะ
เบิ้มเบิ้มเบิ่ม
ขายพ่อม
เบิ่มบ่
เอา
เบิ่ม
อ๋อ
เบิ่มพันล้านนั่นละ
มีหลอดนะครับมีใบมีหลอดรับประกันมีใบมีหลอดรับประกัน
มีหลอดพร้อมมีใบพร้อม เพราะว่ามันขึ้นเด้คันมันขึ้นบ่อยู่เนาะ
ครับ
ขึ้นตั้งสี่เที่ยก็เลยทับเอา
ก็เลยทับเอาติดจ้อย
ติดจ้อยไหม ผ่านสองรอบแล้วเด้นี่
ครับ ผ่านสองรอบแล้ว เอา155,000เนาะ
จ้า
น้องยาย
นี่อันพุทธทองที่สองมีหลอดมีใบ พร้อม
โอเคครับ
ตัวน่ะเบิ่งมันกินยาเป็นหยัง
หลังเพิ่นก็ดีนะ
แม่
หลังปอบูดี
นี่บ่
เดี๋ยวจะจับเข้า
โอ้
เชิญนะ
เอาเชิดให้เพิ่นเบิ่งแหน่ลูกหลานโซ่โซ่ให้ประเทศไทยประเทศลาวเบิ่งแหน่
ตั้งนานแก้ปืน
โอ้ยสวยสวยลูกสาวแม่สวยพุ่นน่ะมีครบพุ่นล่ะพุ่นล่ะ
ครบเครื่อง
ครับเอวเผา
เออโอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่เล็บสวย
ใหญ่นะครับ
กล้วยบ่มีตำหนิดอกกล้วยตัวนี้ผู้ใดมาเห็นก็สวย
ราคานี่ต่อรองได้บ่แม่
ตัวรองได้ตัว
ต่อรองได้นะครับ
บ่กินข้าวคำเดียว
<laughs>
ข้าวคำเดียวมันบ่ดี ตัวรองได้เบิดมือละแม่แต่ว่าบ่ลงหลาย
<laughs>
ตัวยังมือตัวได้ยังมือ เอาตายแล้วลูกกูเป็นพญา
ไป
ไปแล้วค่ะไป ฝนฟ้อนค่ะข้อลูก
นี่หนาคอกเลยเด้อครับ
เขาแล้วสิมาเอาสิไล่ล่วงไปใส่เดี๋ยวนี้โอ้ยย่องยกกระเดยเลย
อยากอาบน้ำได้ไหม
อยากอาบน้ำอยากอาบน้ำหูจักคือเพิ่นอาบน้ำดูตัว อาบน้ำใส่ยางรับตามุยมุยพุ่นแล้ว
อันนั้น
โถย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 แม่ซับตัวนี้แม่ซับ
แม่ซับนะครับ
เมื่อวานยังไม่ได้อาบน้ำตัวไม่รู้ว่าอาจารย์จะว่าไม่ได้อาบน้ำไปแล้ว
ท้อง
ป้ายบริอาบน้ำเลยของแม่ก็ได้
ท้อง 9 เดือนแล้วมั้ง
9 เดือนแล้วแม่นี่
แม่ย่างข้างนี้นะ
แม่ยังจับไปทางไหนทางนั้น
ท้อง9 เดือนนะครับที่คลอดแล้ว
จ้ะ
ค่ะ
แม่ซับนะครับสูงกว่าแม่เมื่อกี้อยู่ประมาณ 139 40ได้ป่ะแม่
แม่ซับ จ้ะสูงกว่า คุณแล้วบืนใส่
ประมาณคนละสูงกว่า
บืนใส่อยู่แม่
หางดี
ครับ
วัดแม่ได้อยู่แต่ว่า มาวัดเอา
มาวัดเอา
ให้ปีนใส่40ละ
<laughs>
แม่ก็อยากได้ 40เนาะแม่เลยว่า
ครับ ลักษณะดีเด่นของเพื่อนเป็นยังไงนะแม่ แม่ทราบนี่
โอ้เพิ่นก็ฮู้แล้วดีเด่นฮู้กินยาเก่ง ฮู้อีหลีควายแม่นี่
ครับ
จงเงินว่าแม่ซับเหรอค่ะ
มันก็มีพร้อมเบิดได้ล่ะก็หางพัวดี
อุดมทัศนี
นมสีเต้า
นะครับ
ฮู้ควายน่ะ
ดากดีตัวดีหางดีอ่องขาว
อันนี้แม่ปล่อยไว้เบิดมือก็บ่หนีนี่
สวยอยู่ดอก
โอ้สวยหางสวยดากสวย
ครับ
หางคนนี้สุดยอดเลย
บ่ได้มีหม่องสีควายแม่นี่เล็บดี
เอาหมุน
พุ่น
ขวัญเป็นยังไงนะแม่
ตาแต้มแจ้มจ้ำ
ควรดีควรดีหางลาม
ขวัญดี
คนหาเพื่อนหาตั้มเหรอคะ
เปียกควร
ผมย่างเข้าไปใกล้มันตื่นมานี่
บ่
มาตื่นหรอคะเพื่อนแม่นี่
ผม ท้ายหางให้เบิ่งนะครับ
เอาดากเบิ่งหางเพิ่นดูสวยคือหยังนี่ เห็นบ่
ท่องเที่ยวใดแล้วครับนี่
ท้อง แนวควายซื้อมาเนาะสิบ่ท้องสามบ่
ประมาณ 3เนาะ
สามท้องนี่ล่ะ
ประมาณ3 ท้องนี่แหละค่ะ
ประมาณ3รอง
ลูกเพิ่นสวยสวยเด่นไปบ่ทัน
นี่นม
ลูกเพิ่น
อันนี้แม่เดียวบ่แม่เปิดตัวเดียวบ่
เปิดตัวเดียวแม่เดียวบ่มีลูก
ลูกเพิ่นขายแล้ว
ลูกขายแล้วค่ะลูกปล่อยแล้วลูกงามหลาย
ลูกเพิ่นขายแล้วงามหลาย
ลูกงาม
ลูกสวยหลาย
ลูกงามหลายก็จะมาญาติเอาว่างสลดค่ะ
ครับ
ลูกมาเนี่ยโอ้ยลูกคนนี้สวยปันดาล่าวะ
ท้อง
ท้อง9 เดือน
ตัวใดอยู่ในท้องน่ะ
อัน
พอพันธุ์มาจังไหน
พอพันมาทางอันพุ่นละสารคามพุ่นแนวแม่ค่อยซื้อมาเนาะ
พอพันธุ์ทาง
อันนี้เขาเจ้า
บ่มี
สารคาม
ก็ว่าลูกอันนั้นไหมคะลูกเจ้าสั้นแต่ว่าหางว่ามีใบดอกคือเป็นพ่อแบบว่า
ใบดอก สายนะ
แม่นค่ะสามแม่นสายเลือดแต่ว่าหางห้องบ่มีใบคือเป็นพ่อบ้านครับ
สายเลือด
แต่เป็นลูกเจ้าสั้น เขาเจ้าว่าเขาเจ้าพาว่า
ครับ ครับ
<laughs> ค่ะแต่ว่าได้ว่าน้ำพระเจ้า
เพิ่นพาว่ามั่งสิเนาะแต่ว่าเราก็บ่มี
เพิ่นพาว่ามาค่ะ แต่ว่าบ่มีใบครับ
บ่มีใบ
ใบยืนยันเนาะ
ค่ะบ่ค่ะบ่มีใบยืนยันการันตี
แต่ว่าลูกคนสวยนี่เลยจนว่าเขาญาติ
ครับ
แต่ลูกงามอีหลี
เอาคนแล้ว
แต่เพิ่นส่งลูก
คนส่งลูก
ต้องลูกดี
ครับ
ค่ะ
ยืนนิ่งเลย
ค่ะแม่นี่หูหลายค่ะก็สั่นแม่พูดซับก็สั่นบ่ได้ว่าพูดซับค่ะ
ว้ายนิ่งแล้ว
ว่าเป็นหุ่น
ขนาดมาไกลๆยังบ่เป็นหยัง
<laughs> เอาเบื้องหลังครับ
หลังเพิ่น
อ้าวควายของเฮาหั่นน่ะ
หลังตรงดี
ยืนเงี้ยหน้าใช่เลย
<laughs>
เออ
อันแม่ของน้องเกดน่ะ
เออเป็นผู้งามด้วยหนึ่ง
ว่าราคาไปหลายปานใดครับนี่
เอ้ยมาจับใส่กล้องเลยน่ะอาจารย์จนว่าโอ้ยเพิ่นบ่ย้านกล้องคักว่าซั่น
อัน 120,000
120,000
จ้ะ
ถ้วน
เอาทวนบ่ฮื้อเอาไปบ่ฮื้อเทียต่อบ่ เอาทวนว่าซั่น
120,000ถ้วน โอ้อ่างใหญ่ครับสิคลอดแล้วเด้อครับ
สิคลอดแล้วสิคลอดแล้ว
โตเครื่องนี่ ราคาดีพร้อม ความสูงได้นะครับ
ว่าสิแค่ส่งเงิน5,000อยู่แล้ว
ครับ อยากได้5,000อีกอยู่ คันเพิ่นมาต่อรถอีกบ่นี่แม่
รถอยู่
รถอีกนะครับ
ธรรมดาละ
มันรถอีก
จ้าสนใจปันกันเลี้ยงแนวมื้อนี้ ปันกันพัดปันกันส้มคือเก่าหั่นล่ะ
ครับ มีสองตัวนี่บ่ครับ
นี่เด้พี่เด้ตัวนี้ไม่พอพี่
แต่ว่าตัวนั้นนั่น
อ๋อสิเปิดอีกอยู่
มันควายออกมาใหม่มันแบบจับนั่นได้บ่
บ่โดนบ่เต้นบ่ดงดอกนี่ก็ได้ไม่อยู่แต่ว่างบ่อยากเอามันออกมา
บ่เอาออกบ่
ไอ้หนีรถได้บ่หัน
บ่เอาออกคือมืดแท้เดี๋ยวผมย่างไปเบิ่งสิเห็นบ่น้อเพราะว่า
ลองเข้าไปเบิ่งได้จ้ะ
ตอนนี้อั่น แสงก็เบิดแล้วแหม
แพงหมดละ
ครับ
มันนั่น
คันเอาออกมาก็ดีหั้นแหล้ว
มันนั่นตัวนี้มันนั่นย่านตัวนี้แหม
ผมมันย้านมันบ่อยากออกมา
เอาได้
แม่นค่ะแต่ว่าอันตัวอยู่ทางนอกนะครับ
ออกได้อยู่ มาจับตัวเข้าไว้แล้วนั่งมาจับแม่โอ้นพ่อมาจับแม่ ออกอยู่ตัวนี้ก็ได้
ออกอยู่บ่
ยังว่าเพิ่นจะออกอยู่ล่ะมาจับตัวนี้ไว้
กูลงมาหากล้วยก็ได้เกือบเขา
<laughs>
อืม
มาจูงออกไปเด้อยายกิน
ไปหาใหญ่ๆก็ไปหา อยู่หันบ้านอิ่มอยู่หัวกระตัดหญ้ามาน้องหัวก็ไปตัดหญ้า
แม่ที่สามครับ แม่กำไลบ่
แม่กำไร
แม่กำไล
ตึงดึงตึงดึงตึงดึง
เสื้อสายมั่งใดแม่
โอ้ยเสียสายบ้านๆเท่านี้ละ
บ้านๆเนาะความสูงสิประมาณ135
จะประมาณนั้นมั้ง
ครับ134 35เนี่ย ท้องบ่ครับนี่
โอ้ย
ท้องว่าง
ควรดีดีด้วยนี่
ควันดี
จ้า
เอาข้อดีแม่
โอ้ย
เว้าแนวอันใดเพิ่นสิอันแบ่งเพิ่นไปเลี้ยงนี่ เพิ่นอยากได้ไปเลี้ยงมันมีดีหม้องใดแหน่
โอ้ยก็ดีก็หู้กินกำไรโอ้ย <laughs> กินน้ำยาดีเนี่ย
แม่กำไลนี่ <laughs> กินยาดีฮะเป็นขวัญ
บ่ได้อันบ่ได้ลามเข้าจักเทียเด้ซื้อมาแล้วกัน นั่นเลยกินยาดี เปิดเท่าไหร่60บ่65เนาะ60เฉยๆบ่
อ้าว60
60
<laughs> หลังดีครับหลังบู
โอ้ดีตัว
เปิดราคาไว้60ว่าท่าน
ค่ะแต่ว่าท้องว่างค่ะ
ครับท้องว่างเอาเพิ่นเปล่าอยากไปแล้ว
ไปพ่อไปจับตัวนั้นได้ไหม
เพราะว่าลูกแก่ก็เพิ่งออกไปบ้านโดนเนี่ยมัน
ครับ
ก็ได้รอบไหมคะ
เอาราคาดีครับผมให้เพื่อนไปด้วยเพื่อนอยากไปแล้ว
ค่ะ
จับตัวนั้นไม่ได้พ่อ
แข้งยางแข้งยาง
<laughs> 60นะครับราคาแบ่งปันเกษตรกรครับผมแบ่งปันกันไปเลี้ยงนะครับ
ลูกกันนี่อยู่แต่มันเป็นลูกเติบ เลยบอกมานำนะ ลูกเพิ่นน่ะ
ฝากเบอร์โทรไปอีกบ่ครับเบอร์โทรศัพท์
084
084ครับ
9544
9544
120
120นะครับ
เจ้าเดียวกันนะคะ
เจ้าเดียวกันเนาะ
แต่มันเปลี่ยนสองอันนั้นเปลี่ยนซื้อ
ครับผม ครับผมสุดท้ายท้ายคลิปนะครับผมกับฝากเป็นกำลังแรงใจนะครับให้ คนทำคลิปกับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเปิดราคาควาย นะครับสองมองเลยมองนี่นะครับเจ้าเดียวกันนะครับ
ค่ะ
เป็นญาติพี่น้องกันเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับผม
พี่กำนอง
พี่กับน้อง
ครับพี่กับน้องนะครับ
เปิดใส่กันเลย เบอร์โทรเบอร์เดียวกัน
ครับ บ่เว้าหลายอย่าห่างครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ